คุณจำความรู้สึกนั้นได้ไหมครับ วินาทีที่ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเงินเข้าดังตึง ยอดเงิน หนึ่งแสน บาทปรากฏบนหน้าจอ ในหัวคุณตอนนั้นมันคือความภูมิใจ มันคือชัยชนะ คุณรู้สึกเหมือนเป็นราชาที่กำลังจะออกไปพิชิตโลก แต่ตัดภาพมาอีกที ผ่านไปแค่ สาม วัน หรืออาจจะแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น พอกดโอนจ่ายค่าบัตรเครดิต ค่าคอนโด ค่ารถ และค่าสังคมต่างๆ เสร็จ ตัวเลขในบัญชีกลับเหลือไม่ต่างจากตอนที่คุณได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน เลย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมยิ่งเราหาเงินได้มากขึ้น ความรู้สึกรวยมันถึงสั้นลงเรื่อยๆ วันนี้ในมูลค่าที่ซ่อนอยู่ เราจะมาขุดคุยเรื่องที่คนเงินเดือนแสน แอบนั่งถอนหายใจคนเดียวในรถครับ ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่เราหาเงินไม่เก่งนะครับ แต่เรากำลังติดกับดักที่เรียกว่า การรวยแค่ในกระดาษครับ หลายคนที่มีเงินเดือน หก หลัก มักจะมีความเชื่อลึกๆว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด พอกดปุ่มยืนยันการโอนปุ๊บ เราได้ของแบรนด์เนมมา เราได้กินโอมากาเสะมื้อแพง เราได้ขับรถยุโรป แต่สิ่งที่เราเสียไปคืออำนาจในการเลือกครับ เรากลายเป็นคนมีเงินแสนที่หยุดงานไม่ได้แม้แต่วันเดียว เพราะค่าใช้จ่ายมันจ่อคอหอยอยู่ นี่แหละครับคือความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกที่ดูดี ในทางจิตวิทยามีปรากฏการณ์หนึ่งที่ชื่อว่า Diderot effect ครับ มันเริ่มมาจากนักปรัชญาชาวฝรั่งเศส ที่ได้รับเสื้อคลุมตัวใหม่ที่หรูหรามากเป็นของขวัญ แต่พอเขาสวมมัน เขากลับรู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์เก่าๆในบ้านมันดูกระจอกไปหมด จนเขาต้องไล่ซื้อของใหม่ตามเสื้อคลุมตัวนั้นไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเขาเป็นหนี้ครับ คนเงินเดือนแสนก็เหมือนกันครับ พอเราขยับเงินเดือนขึ้น เรามักจะขยับมาตรฐานชีวิตตามทันที และเจ้ามาตรฐานนี่แหละครับที่มันไม่เคยมีเพดาน มันคือการวิ่งบนสายพานที่ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ สายพานก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้นเท่านั้น หรือ Hedonic treadmill จนเราลืมไปว่าเราวิ่งไปเพื่ออะไรกันแน่ เชื่อไหมครับ ผมเคยเป็นหนึ่งในนั้น หัวเราะเบาๆครับ วันที่ผมได้เงินเดือนแตะหลักแสนครั้งแรก ผมรีบไปจองรถที่เกินตัวทันที เพราะคิดว่าเออ เรามาถึงจุดนี้แล้วนะ แต่เชื่อไหม ความสุขตอนได้ขับรถคันนั้นมันสั้นกว่าตอนที่ผมนั่งกินกาแฟแก้วละ สี่สิบ บาทกับเพื่อนสมัยเรียนซะอีก เพราะทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ผมไม่ได้คิดถึงความแรงครับ ผมคิดถึงงวดรถเดือนหน้า มันเป็นความตลกที่เจ็บปวดนะ ที่เราทำงานแทบตายเพื่อให้ได้เงินมา แต่สุดท้ายเงินก้อนนั้นกลับไม่ได้เป็นของเราจริง ๆ แม้แต่บาทเดียว เพราะเราแค่ทำหน้าที่เป็นทางผ่าน ให้เงินไหลไปสู่กระเป๋าคนอื่น บทเรียนของตอนนี้มีสั้นๆ ครับ รายได้เยอะไม่ได้แปลว่ารวย แต่เงินที่เหลือต่างหากคือความมั่งคั่ง ลองถามตัวเองดูครับว่า วันนี้คุณกำลังครอบครองเงินแสน หรือเงินแสนกำลังครอบครองคุณอยู่ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่ากรงทองนี้มันเริ่มอึดอัด ในตอนหน้าผมจะพาไปดูว่า ความเงียบและความโดดเดี่ยวที่มาพร้อมกับความสำเร็จระดับนี้ มันจัดการยังไง
คุณเคยเป็นไหมครับ วันศุกร์เย็นที่ทุกคนในออฟฟิศนัดไปดื่มกันต่อ แต่กลับไม่มีใครหันมาชวนคุณ หรือพอคุณเดินเข้าไปในกลุ่มที่กำลังหัวเราะกันเสียงดัง บทสนทนากลับเงียบกริบลงทันที ในวันที่คุณยังได้เงินเดือน สองหมื่น คุณคือเพื่อนที่ไปไหนไปกัน แต่พอตัวเลขขยับมาเป็นหลักแสน ตำแหน่งขยับมาเป็นหัวหน้า หรือต้องแบกความรับผิดชอบที่คนอื่นไม่เข้าใจ จู่ๆ โลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะกั้นกำแพงบางๆ ระหว่างคุณกับคนอื่นไว้ เรามักจะคิดว่าความสำเร็จจะพาผู้คนเข้ามาหาเรามากขึ้น แต่ทำไมในความเป็นจริง ยิ่งเราเดินไปข้างหน้า ระยะห่างระหว่างเรากับคนรอบข้างกลับยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ในมูลค่าที่ซ่อนอยู่ เราจะมาเจาะลึกราคาที่ต้องจ่ายเป็นความโดดเดี่ยวครับ ปัญหาที่คนเงินเดือนแสนต้องเจอคือ loss of relatability หรือความสามารถในการเชื่อมโยงกับผู้อื่นมันหายไปครับ เมื่อก่อนเราบ่นเรื่องรถเมล์สาย เรื่องข้าวแกงแพงกับเพื่อนได้เต็มปาก แต่ตอนนี้ถ้าคุณบ่นเรื่องภาษีที่ต้องจ่ายปีละหลายแสน หรือความเครียดจากการบริหารคน เพื่อนบางคนอาจจะมองว่าคุณอวด หรือบ่นอะไร ไดโนเสาร์อย่างแกมีเงินตั้งเยอะ สุดท้ายคุณเลยเลือกที่จะเงียบ เพราะพูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจ หรือที่แย่กว่านั้นคือพูดไปก็โดนตัดสิน ความทุกข์ที่ไม่มีที่ระบายนี่แหละครับ คือยาพิษที่กัดกินคนสำเร็จมานักต่อนักแล้ว มีผลวิจัยทางจิตวิทยาที่น่าสนใจเรื่อง Tall Poppy Syndrome ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ดอกป๊อปปี้ต้นไหนโตสูงกว่าเพื่อน มักจะถูกตัดทิ้งก่อนเสมอ ในสังคมมนุษย์เราก็มีความรู้สึกริษยา หรือ envy ที่ซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัวครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ executive isolation เมื่อเราอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ความรับผิดชอบมันบีบให้เราต้องวางระยะห่าง หรือ distance เพื่อความยุติธรรมในการทำงาน จนสุดท้ายเรากลายเป็นคนแปลกหน้าในกลุ่มเพื่อนเดิม และกลายเป็นบอสที่ไม่มีใครกล้าสนิทใจด้วยในกลุ่มลูกน้อง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ตอนเขาเป็นตำแหน่งธรรมดาธรรมดา เขาเป็นคนตลกมาก เพื่อนรักทั้งออฟฟิศ แต่พอเขาได้โปรโมทเป็น manager จู่ๆเขาก็มาบ่นกับผมว่า เราเหมือนคนไม่มีเพื่อนเลยว่ะ พอกลุ่มเดิมไปเที่ยวกัน เขาก็กลัวว่าถ้าไปแล้วจะทำให้คนอื่นเกรง หรือถ้าเขาเลี้ยงเหลาเพื่อนบ่อยๆ เขาก็เริ่มระแวงว่าเพื่อนรักเขาหรือรักเงินเขากันแน่ ความตลกที่เจ็บปวดคือ เราพยายามทำงานหนักเพื่อให้คนยอมรับ แต่พอได้รับการยอมรับจริง ๆ เรากลับเสียเพื่อนที่เคยยอมรับเราในวันที่เราไม่มีอะไรเลย ความลับที่คนรวยไม่เคยบอกคือ ความสำเร็จมักจะกรองคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตเราเสมอ แต่มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องอยู่ตัวคนเดียวตลอดไปนะครับ ในตอนหน้าผมจะพาคุณไปดูว่า แล้วทำไมเราถึงหยุดวิ่งไม่ได้ ทำไมของแบรนด์เนมที่ซื้อมาถึงช่วยคลายเหงาได้แค่แป๊บเดียว เราจะไปรู้จักกับสมองจอมโลภกันครับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเหงาในวันที่สำเร็จ ไม่ต้องตกใจครับ คุณไม่ได้ผิดปกติ แค่มูลค่าที่คุณสร้างมันกำลังคัดกรองพื้นที่รอบตัวใหม่แค่นั้นเอง ฝากแชร์พอดแคสต์นี้ให้เพื่อนที่คุณคิดว่าคุยกับเขาได้ทุกเรื่องหน่อยนะครับ เป็นการเช็คว่ามูลค่าความสัมพันธ์ของคุณยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า แล้วเจอกันตอนหน้าครับ
คุณจำความรู้สึกตอนที่ถอยรถป้ายแดงคันแรก หรือถือกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกในชีวิตได้ไหมครับ ตอนนั้นหัวใจมันพองโตเหมือนจะระเบิดเลยใช่ไหมครับ คุณรู้สึกว่านี่แหละชีวิตที่เราต้องการ แต่ขอถามตรงๆนะ ผ่านไป สาม เดือน หก เดือน ความรู้สึกนั้นมันยังอยู่ไหม หรือตอนนี้รถคันนั้นมันก็แค่ยานพาหนะที่เอาไว้ฝ่ารถติด และกระเป๋าใบนั้นก็แค่ที่เก็บเศษเหรียญ ทำไมพอเรามีเงินแสน เรากลับต้องมองหาของชิ้นที่แพงกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม เพื่อให้ได้ความรู้สึกเดิมกลับมา วันนี้ในมูลค่าที่ซ่อนอยู่ เราจะมาแฉกลโกงของสมอง ที่ทำให้เรากลายเป็นนักวิ่งบนสายพานที่ไม่เคยถึงเส้นชัยครับ ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนโลภนะ แต่มันเป็นเพราะสมองมนุษย์เรามีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า ความเคยชินครับ ในวันที่คุณได้เงินเดือน สามหมื่น การได้กินบุฟเฟ่หัวละพันคือสวรรค์ แต่พอเงินเดือนแสน บุฟเฟ่พันหนึ่งกลายเป็นเรื่องปกติ คุณเลยต้องขยับไปโอมากาเสะมื้อละ ห้าพัน เพื่อชาร์จพลังความสุขให้ถึงขีดเดิม เราเรียกสิ่งนี้ว่า ภาวะโหยหาโดปามีนครับ ยิ่งคุณมีเงินเยอะ คุณยิ่งต้องการโดสของความสุขที่แรงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายเงินแสนที่คุณหามาได้แทบตาย มันไม่ได้ถูกใช้เพื่อซื้อความสุขครับ แต่มันถูกใช้เพื่อรักษาความปกติ ไม่ให้เราขี้เหร่ไปกว่าเดิมแค่นั้นเอง ในทางวิทยาศาสตร์ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Hedonic Adaptation หรือการปรับตัวต่อความสุขครับ สมองคนเราถูกออกแบบมาเพื่อให้เรารอดชีวิต ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราฟินตลอดเวลา พอคุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามา สมองจะรีบปรับค่ามาตรฐานใหม่ทันที เพื่อให้เราตื่นตัวและมองหาสิ่งที่ดีกว่าต่อไป นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลอย่างแดเนียล คาห์นแมนเคยบอกไว้ครับว่า เงินน่ะซื้อความสุขได้จริง แต่มันมีจุดอิ่มตัว พอคุณเลยจุดนั้นไป เงินที่เพิ่มขึ้นจะไม่ได้สร้างความสุขที่เพิ่มขึ้นในอัตราเดิม แต่มันสร้างภาระในการรักษามาตรฐานชีวิตแทน นี่แหละครับคือมูลค่าที่ซ่อนอยู่ของความพยายามที่สูญเปล่า เชื่อไหม ผมเคยคุยกับพี่คนหนึ่งที่รวยระดับร้อยล้าน เขาบอกผมประโยคหนึ่งที่ผมจุกมาก เขาบอกว่าวันที่มีความสุขที่สุด คือวันที่เรานั่งกินมาม่ากับเมียในห้องเช่าตอนเริ่มสร้างตัว เพราะตอนนั้นทุกอย่างที่เข้ามามันคือโบนัส แต่ตอนนี้ทุกอย่างที่เข้ามามันคือสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ มันตลกนะ ที่บางทีการมีเงินเดือนเยอะๆ มันทำให้เราลืมวิธีมีความสุขกับเรื่องเล็กๆ ไปโดยไม่รู้ตัว เรากลายเป็นคนที่ถี่สูง ที่ยอมไม่ได้ถ้าต้องกลับไปกินร้านข้างทาง ทั้งที่จริง ๆ รสชาติมันอาจจะดีกว่าร้านบนตึกสูงที่คุณไปเช็คอินก็ได้ครับ ความลับที่คนรวยจริง ๆ เขาทำกันคือ การฝึก intermittent satisfaction หรือการหัดปฏิเสธความสบายบ้าง เพื่อให้สมองยังรับรู้ถึงคุณค่าของความสุขครับ ลองหยุดซื้อของใหม่สักเดือน หรือลองกลับไปทำอะไรที่เรียบง่ายดู คุณอาจจะพบว่าความสุขจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ราคาสินค้า แต่อยู่ที่ขีดจำกัดของความอยากเราต่างหาก ถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า เออจริงว่ะ นี่เรากำลังวิ่งหนีความธรรมดาหรือเปล่า คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ หรือจะแชร์ความสุขราคาถูกที่คุณชอบที่สุดมาแบ่งปันกันได้ และในตอนหน้าเราจะมาคุยเรื่องที่ซีเรียสขึ้น นั่นคือต้นทุนแฝงของเงินแสน สุขภาพที่พัง และความสัมพันธ์ที่จางหาย คุ้มจริงไหมที่แลกมา
คุณเคยลองสังเกตตัวเองในกระจกตอนเที่ยงคืน หลังจากเพิ่งปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือตอบอีเมลฉบับสุดท้ายของวันเสร็จไหมครับ ลองมองลึกลงไปในแววตาคู่นั้นดูนะ สิ่งที่คุณเห็นคือคนที่ประสบความสำเร็จ หรือเป็นเพียงคนที่เหนื่อยล้าจนวิญญาณแทบหลุดลอยกันแน่ นาฬิกาหรูบนข้อมือของคุณอาจจะบอกเวลาได้แม่นยำที่สุด แต่มันบอกไม่ได้เลยนะครับว่า เวลาที่คุณจะได้อยู่กับคนที่รักจริง ๆ มันเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ วันนี้ในมูลค่าที่ซ่อนอยู่ เราจะมาเปิดบัญชีรายจ่ายฉบับจริง ที่บริษัทไม่เคยพิมพ์ใส่สลิปเงินเดือนมาให้คุณเห็นครับ ปัญหาที่มากกลูที่สุดของคนเงินเดือนระดับ หก หลัก คือเรามักจะเผลอเชื่อว่า ร่างกายและจิตใจของเราคือทรัพยากรที่ไม่มีวันหมดครับ เรายอมอดนอนเพื่อปั้นโปรเจกต์ เรายอมทานข้าวหน้าจอเพื่อตามงานลูกน้อง เรายอมยกเลิกนัดคนสำคัญเพราะมีงานด่วนเข้ามา เราบอกตัวเองซ้ำๆว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวรวยกว่านี้ค่อยพัก แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือ สุขภาพและความสัมพันธ์ มันไม่มีปุ่มยกเลิกหรือย้อนกลับนะครับ มันไม่ใช่ไฟล์งานที่พอเสียแล้วจะกู้คืนมาได้ง่าย ๆ เงินแสนที่คุณหามาได้ในวันนี้ คุณอาจจะต้องนำมันทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ย ไปจ่ายให้คุณหมอในอีก สิบ ปีข้างหน้า เพียงเพื่อขอให้ร่างกายกลับมาเดินได้ปกติ หรือขอให้นอนหลับได้เองโดยไม่ต้องพึ่งยา ถ้าต้องแลกขนาดนั้น เรายังจะเรียกมันว่ากำไรชีวิตได้จริงหรือเปล่าครับ ในทางเศรษฐศาสตร์มีคำว่า opportunity cost หรือต้นทุนค่าเสียโอกาสครับ เมื่อคุณเลือกใช้เวลาไปกับการหาเงิน คุณกำลังจ่ายด้วยเวลาชีวิต นักวิจัยพบว่า ความเครียดสะสมในระดับบริหาร ส่งผลให้สารคอร์ติซอลทำลายระบบภูมิคุ้มกันอย่างช้าๆ และที่น่ากังวลกว่านั้นคือเรื่อง relationship decay ครับ ความสัมพันธ์เปรียบเหมือนต้นไม้ เราไม่สามารถเอาน้ำ หนึ่งร้อย ลิตรมาเทครั้งเดียวในวันที่เราว่างได้ แต่มันต้องการน้ำทีละนิดในทุกๆวัน การที่คุณมีเงินส่งลูกเรียนโรงเรียนราคาแพง แต่ลูกกลับจำไม่ได้ว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณนั่งเล่นของเล่นด้วยกันคือเมื่อไหร่ นี่แหละครับคือมูลค่าที่หายไป ที่ต่อให้มีเงินพันล้านก็ซื้อคืนมาไม่ได้ครับ เราเคยมีโอกาสได้คุยกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งครับ เป็นผู้บริหารระดับสูงที่เก่งมาก รายได้เกือบ สองแสน ต่อเดือน เขาภูมิใจมากที่สามารถซื้อบ้านหลังละ สิบ ล้านบาทให้ครอบครัวได้
แต่เรื่องที่น่าเศร้าคือ เขาแทบไม่มีโอกาสได้นอนบ้านหลังนั้นเลย เพราะต้องเดินทางไปคุมงานต่างพื้นที่ตลอดเวลา จนวันที่เขาล้มป่วยหนักจนต้องเข้าพักรักษาตัวใน ไอ ซี ยู ลูกสาวของเขาพูดประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลครับ ลูกบอกว่า หนูไม่ได้อยากได้บ้านหลังใหญ่ หนูอยากได้คุณพ่อที่นั่งทานข้าวเย็นด้วยกัน เชื่อไหมครับ วันนั้นคนที่เข้มแข็งและเก่งระดับประเทศอย่างเขา กลับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะเขาเพิ่งตระหนักได้ว่า เขาบริหารมูลค่าชีวิตผิดที่มาตลอด เราไม่ได้บอกให้คุณเลิกตั้งใจทำงานหรือเลิกหาเงินนะครับ เงินเดือนแสนน่ะดีแล้ว แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณเป็นเจ้าของเงินไม่ใช่ทาสของงาน ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับว่า สัปดาห์นี้มีวันไหนที่คุณได้ทานข้าวพร้อมหน้ากับคนที่รัก โดยไม่หยิบมือถือขึ้นมาเช็คงานเลยบ้างหรือเปล่า หากคุณเริ่มรู้สึกว่ากำลังขาดทุนชีวิตอยู่ ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้าย เราจะพาคุณไปพบกับทางออกจากกรงทอง วิธีการเปลี่ยนจากคนหาเงิน เป็นเจ้าของเวลาที่แท้จริง เพื่อให้คุณรวยขึ้นด้วย และมีความสุขอย่างยั่งยืนด้วย ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและแชร์ตอนนี้ไปให้เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่คุณเป็นห่วงหน่อยนะครับ เผื่อว่าจะเป็นการเตือนสติให้เขาได้กลับไปหาความสุขที่บ้านในเย็นวันนี้บ้าง แล้วพบกันในตอนสุดท้ายครับ
คุณเคยจินตนาการถึงนกที่ถูกขังอยู่ในกรงทองคำไหมครับ ในกรงนั้นมีอาหารชั้นเลิศ มีน้ำที่สะอาด มีทุกอย่างที่นกตัวอื่นอิจฉา แต่นกตัวนั้นกลับเอาแต่จ้องมองท้องฟ้ากว้างข้างนอกด้วยแววตาที่หม่นหมอง หลายคนที่มีเงินเดือนหกหลักกำลังเป็นนกตัวนั้นอยู่ใช่ไหมครับ กรงของคุณสวยงามมากจนคุณไม่กล้าที่จะเดินออกมา เพราะกลัวว่าข้างนอกจะไม่มีอาหารที่อร่อยเท่านี้ แต่คำถามคือ คุณจะยอมอยู่ในกรงไปตลอดชีวิต เพียงเพราะกลัวการบินงั้นหรือ วันนี้ในมูลค่าที่ซ่อนอยู่ ตอนสุดท้ายของซีรีส์เราจะมาคุยเรื่องทางออกจากกรงทอง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งทองที่มีอยู่แม้แต่บาทเดียวครับ ปัญหาที่รั้งเราไว้ในกรงทองไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวครับ แต่มันคือความกลัวที่จะสูญเสียตัวตน เรากลัวว่าถ้าเราทำงานน้อยลง หรือไม่รับผิดชอบงานที่หนักหนาขนาดนี้ เราจะกลายเป็นคนไม่เอาไหน เรากลัวว่าไลฟ์สไตล์ที่เราสร้างมาจะพังทลาย เราเรียกภาวะนี้ว่า loss aversion หรือความกลัวการสูญเสียที่มีพลังมากกว่าความอยากได้ครับ เราเลยยอมทนทุกข์ในที่ที่คุ้นเคย ดีกว่าไปหาความสุขในที่ที่ไม่แน่นอน สุดท้ายเราเลยขังตัวเองไว้ด้วยคำว่าภาระ ทั้งที่จริง ๆ แล้วกรงนี้เราเป็นคนสร้างและล็อกกุญแจเองกับมือครับ ความลับที่เศรษฐีผู้มีความสุขเขาใช้กัน คือการเข้าใจความแตกต่างระหว่างเงิน money และความมั่งคั่ง wealth ครับ เงินคือสิ่งที่คุณหามาได้จากการแลกเวลา แต่ความมั่งคั่งคือความสามารถในการใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการโดยไม่ต้องกังวล คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินพันล้านถึงจะมีอิสรภาพได้ครับ แค่คุณเริ่มใช้เทคนิคที่เรียกว่า time sovereignty หรือการทวงคืนอำนาจเหนือเวลา เช่น การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธงานที่ไม่สร้างคุณค่า การจ้างคนอื่นทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัดเพื่อซื้อเวลาคืนมา หรือการลดมูลค่าส่วนเกินในชีวิตที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้คุณไม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาจ่ายในสิ่งที่คุณไม่ได้รักจริง ๆ ครับ เราเคยคุยกับผู้บริหารท่านหนึ่งครับ เขาตัดสินใจลดตำแหน่งตัวเองลงมาหนึ่งระดับ แม้รายได้จะลดลงไปบ้าง แต่สิ่งที่เขาได้คืนมาคือ วันเสาร์อาทิตย์ที่ได้พาลูกไปว่ายน้ำและได้กลับมาอ่านหนังสือที่เขาชอบอีกครั้ง เขาบอกเราว่า มูลค่าที่ซ่อนอยู่ของรายได้ที่หายไปเพียง สิบเปอร์เซ็นต์คือความสุขที่เพิ่มขึ้นมาถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากกว่า แต่มันอยู่ที่การมีพอดี และมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ต่างหากครับ สุดท้ายนี้เราอยากฝากไว้ว่า เงินเดือนแสนคือกำไรครับ แต่อย่าปล่อยให้กำไรนั้นกลายเป็นโซ่ตรวน ทางออกจากกรงทองไม่ได้เริ่มจากการยื่นใบลาออกเสมอไป แต่มันเริ่มจากการวางกุญแจใจของคุณลง แล้วหันไปขอบคุณเงินที่ให้โอกาสคุณ แล้วหันไปกอดความสุขที่อยู่ตรงหน้าให้แน่นขึ้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามซีรีส์ มีเงินเดือนแสนแต่ทำไมยังทุกข์ มาตลอดทั้ง ห้า ตอนนะครับ เราหวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นเพื่อนคู่คิด ที่ช่วยให้คุณมองเห็นมูลค่าที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของคุณเองได้ชัดเจนขึ้น หากคุณชอบการเดินทางไปกับคิดแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องมูลค่าที่ซ่อนอยู่ และแชร์ซีรีส์นี้ให้เพื่อนร่วมทางของคุณด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในประเด็นถัดไป เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง อยู่ในทุกที่ที่คุณมองเห็นคุณค่าของมันครับ สวัสดีครับ